12ตะกร้าเล่มที่11บทที่2เก็บตกในอุปมาของบุตรพเนจร อ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่15ข้อ11ถึงข้อ32สำหรับพระคัมภีร์ท่อนนี้ข้าพเจ้าเคยพูดในที่นี่ 2-3 ครั้งแล้ว ในวงเล็บโดยไม่มีการจดบันทึก สิ่งที่เคยพูดแล้ววันนี้จะไม่พูดซ้ำอีก วันนี้จะไม่พูดอุปมานี้ทั้งหมดเพียงแต่จะกล่าวถึงบางประเด็นเป็นพิเศษ ตรงนี้พูดนิดหน่อยตรงนั้นพูดนิดหน่อย จึงเป็นเศษเล็กเศษน้อยมากทีเดียว ข้อ 17 ถึง 19 กล่าวว่าเมื่อเขารู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่า ลูกจ้างของบิดาเรามีมากก็ยังมีอาหารกินอิ่มและเหลือเฟือ ส่วนเราจะมาตายที่นี่เพราะอดอยากหรือ เราจะลุกขึ้นไปหาบิดาของเราและพูดกับท่านว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วย ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะถูกเรียกว่าเป็นลูกของท่านอีกต่อไป ขอท่านให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างของท่านคนหนึ่งเถิด เพราะเหตุการทำงานของสภาพแวดล้อมขณะที่คนบาปทุกคนเกิดความเสียใจและรู้สึกตัวอย่างหนึ่งเขาก็มักจะมีการประเมินค่าต่อความรอดของเขาอย่างหนึ่ง ถ้าคนคนหนึ่งไม่เอาความรอดเขาก็จะไม่มีการประเมินค่าต่อความรอดเลย เขาจะไม่ยุ่งและก็ไม่สนใจ ทันทีที่เขารู้สึกตัวเขาก็จะมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเขาจะได้รับความรอดอย่างไร การที่เราจะได้รับความรอดต้องมีเงื่อนไขอะไรกันแน่ ถ้าท่านไปถามคนบาปทุกคนว่าจะได้รับความรอดอย่างไร เขาต่างก็มีวิธีการได้รับความรอดของเขา พระเจ้ามีวิธีการช่วยให้รอดของพระองค์ ส่วนคนบาปก็มีวิธีการได้รับความรอดของคนบาป เกรงว่าคนบาป100คนก็มีวิธีการได้รับความรอด100อย่าง เขาต่างก็มีความคิดของตนและต่างคนต่างมีการประเมินค่าของตน บุตรพเนจรคนนี้ก็มีวิธีการได้รับความรอดตามที่เขาคิดไว้ เขาคิดว่าพอเขาเห็นหน้าบิดาของเขา บิดาก็จะตีหน้าขรึมต่อว่าเขา เขาก็จะตอบว่า ทรัพย์ที่ท่านให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ใช้หมดแล้ว ข้าพเจ้าไม่สามารถใช้เงินทองของท่านได้อีกแม้แต่สตางค์เดียว แต่ว่าท่านเป็นเศรษฐีต้องจ้างคนงาน ท่านจ้างคนอื่นอย่างไร ก็จ้างข้าพเจ้าอย่างนั้นเถิด โอ้ การที่เขาจะได้รับความรอด ไม่ใช่เพื่อมาเป็นลูกชาย เพียงแต่เพื่อเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเท่านั้น วิธีการได้รับความรอดที่คนบาปคิดไว้นั้น คือข้าพเจ้าจะนำเอาสิ่งที่ท่านควรจะได้รับมาให้ท่าน ส่วนท่านนำเอาสิ่งที่ข้าพเจ้าควรจะได้รับมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำงานให้ท่าน ท่านก็ให้ค่าจ้างข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำงานให้ท่านเท่าไหร่ ท่านก็ให้เงินข้าพเจ้าเท่านั้น นี่ไม่ใช่เป็นบุตร แต่เป็นลูกจ้าง ข้อ 20 ถึง 22 กล่าวว่า แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดาของตน แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกล บิดาก็แลเห็นเขาและมีใจกรุณา จึงวิ่งออกไปกอดคอจูบเขาอย่างรักใคร่ ฝ่ายบุตรนั้นจึงกล่าวแก่บิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่าน ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะถูกเรียกว่าเป็นลูกของท่านอีกต่อไป แต่บิดากลับสั่งทาสของตนว่า จงรีบไปเอาเสื้อคลุมที่ดีที่สุดนั้นมาสวมให้เขา และเอาแหวนมาสวมนิ้วมือเขา กับเอารองเท้ามาสวมที่เท้าของเขา บุตรพเนจรคนนี้ลุกขึ้นไปหาบิดาของเขา เมื่อเขาพบเห็นบิดาแล้ว เขาก็ได้กล่าวถ้อยคำเหล่านั้นที่เขาได้คิดไว้ล่วงหน้าแก่บิดาของตน ขณะที่เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่คู่ควรจะถูกเรียกว่าเป็นลูกของท่านอีกต่อไป และยังจะพูดต่อไปอีก แต่บิดากลับสั่งว่า ฮาเลลูยา บิดากลับ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ความรอดเป็นสิ่งที่ตามพระดำริของพระเจ้า แต่ไม่ใช่ตามความคิดของข้าพเจ้า การที่คนทั้งโลกได้รับความรอดไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่มนุษย์คิดไว้ แต่เป็นไปตามอย่างที่พระเจ้าทรงดำริไว้ ถ้าตามความคิดของบุตรพเนจรคนนี้ ก็เป็นเพียงลูกจ้างคนหนึ่งเท่านั้น ความคิดของเราเต็มไปด้วยกฎบัญญัติที่ว่า ข้าพเจ้าทำอะไร ข้าพเจ้าก็จะได้รับอะไร ข้าพเจ้าเคยพูดเมื่อก่อนว่า บุตรพเนจรคนนี้ได้ตระเตรียมถ้อยคำชุดหนึ่ง เพื่อจะกล่าวแก่บิดาของตน แต่เมื่อพบบิดาแล้วก็ได้รับการดลใจจากความรักของบิดา ประโยคสุดท้ายที่ว่า ขอท่านให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างของท่านคนหนึ่งเถิด กลับไม่ได้พูดออกมาเลย แต่ถ้าเราอ่านข้อความข้างต้นและต่อไปให้ละเอียดแล้ว ก็จะรู้ว่าไม่ใช่เขาไม่พูดต่อไป แต่เพราะเหตุที่บิดาขัดจังหวะทำให้เขาไม่มีโอกาสพูด บิดาของเขาฟังคำพูดของเขาพอสมควรแล้ว บิดาไม่รอจนเขาพูดจบ บิดากลับสั่งทาสของตนว่า จงไปเอาเสื้อคลุมที่ดีที่สุดนั้นมาสวมให้เขา และเอาแหวนมาสวมนิ้วมือเขา กับเอารองเท้ามาสวมที่เท้าเขา นี่แสดงให้เราเห็นว่าความรอดนั้นกล่าวถึงพระเจ้าประสงค์จะกระทำต่อท่านอย่างไร แต่ไม่ใช่ท่านประสงค์จะให้พระเจ้าทรงกระทำต่อท่านอย่างไร ถ้าตามอย่างที่ท่านคิดก็เพียงแค่เป็นลูกจ้างคนหนึ่งตลอดไป ขณะที่เราระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป แต่พระองค์กลับตรัสว่าเจ้าเป็นบุตร ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าควรจะพินาศ แต่พระองค์กลับทรงให้ข้าพเจ้านั่งในงานเลี้ยง เมื่อเราพูดถึงพระคุณของพระเจ้า เราไม่กลัวว่าจะพูดมากเกินไปจริงๆ แม้พูดแล้วพูดอีก แต่ไม่อาจพูดจนเติมเต็มความคิดของท่านมากเกินไป ท่านคิดว่าท่านไม่คู่ควรจะถูกเรียกว่าเป็นลูก แต่พระองค์กลับทรงกระทำออก ซึ่งสิ่งที่เหนือกว่าที่ท่านคิด เราขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าความรอดไม่ได้เป็นไปตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า แต่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อยังอยู่แต่ไกล บิดาได้เห็นแล้วก็มีใจกรุณา สำหรับคนที่ตกอยู่ในมือของพวกโจรในเมืองยะริโฮนั้น เมื่อชาวซามาเรียได้เห็นเขาก็มีใจกรุณา ลูกาบทที่ 10 ข้อ 30 ถึงข้อ 35 อะไรคือความกรุณา คือเมื่อท่านตกไปสู่ฐานะที่ต่ำลง ก็มีเรื่องของความกรุณา ความกรุณาเป็นสิ่งที่ผู้อยู่เหนือกว่า มีต่อผู้ที่อยู่ต่ำกว่า และจะถูกปรับใช้กับสภาพการที่น่าสงสาร ถ้าหากลูกชายคนนี้กลับมาอย่างร่ำรวยมาก ฝ่ายบิดาก็ไม่จำเป็นที่จะมีใจกรุณาแล้ว ทำไมจึงมีใจกรุณาเกิดขึ้นมา ก็เพราะว่าได้เห็นลูกของตนตกไปสู่ฐานะของขอทาน คือตกเป็นขอทานไปแล้ว ขอทานคนนี้กลับกลายเป็นลูก ขอทานที่อยู่หน้าประตู กลับนั่งบนโต๊ะงานเลี้ยง ขอทานที่ห่างเหินไปจากพระเจ้าคนหนึ่ง กลับมาติดสนิทกับพระองค์ สภาพการของเราก็เหมือนขอทานคนหนึ่ง ซึ่งทำให้พระเจ้ามีพระทัยกรุณาต่อเรา ในที่นี้โปรดให้เราดูเรื่องหนึ่งกันเถิด ฝ่ายลูกคิดว่าเขาไม่คู่ควรจะเป็นลูก เพียงเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเท่านั้น แต่บิดากลับสั่งทาสให้ไปเอาเสื้อคลุมที่ดีที่สุดนั้นมาสวมให้เขา และเอาแหวนมาสวมนิ้วมือเขา กับเอารองเท้ามาสวมที่เท้าเขา เราจึงได้เห็นว่าความรอดเป็นการบ่งชี้ถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์ของพระเจ้า โดยไม่ใช่บ่งชี้ถึงความยากจนของเรา มีผู้ประกาศบางคนประกาศกิตติคุณหลายปีแล้ว ยังไม่เข้าใจความรอด ความรอดเป็นการกล่าวถึงพระเจ้าทรงมั่งคั่งสมบูรณ์ขนาดไหน หลายครั้งเราคิดว่าข้าพเจ้าไม่คู่ควร ขณะที่ข้าพเจ้ารู้สึกตัว ยังไม่รู้ว่าพอข้าพเจ้าไปทูลขอพระเจ้า พระองค์จะยอมอภัยให้ข้าพเจ้าไหม ราวกับว่าคนอย่างข้าพเจ้านี้ แม้ขอก็ไม่อาจขอได้แล้ว แต่ว่าข้าพเจ้าขอบอกท่าน ตาของท่านมองผิดแล้ว เศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินมากมายนับไม่ถ้วน เขาจึงไม่ได้คำนึงว่าลูกของเขาจะใช้เงินมากเท่าไหร่ แต่เขาคำนึงว่าเขามีทรัพย์สินมากเท่าไหร่ที่สามารถให้ลูกได้ใช้ วันนี้ข้าพเจ้าขอพูดถึงเรื่องเปรียบเทียบที่ไม่ดีประการหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าพบเห็นลูกของคนรวยคนหนึ่ง ข้าพเจ้าพยายามหนุนใจให้เขากลับใจเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า วันหนึ่ง เขาพาข้าพเจ้าไปพบกับพ่อของเขา ข้าพเจ้าพูดกับพ่อของเขาว่า ท่านจงอย่าขัดขวางลูกของท่านเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อลูกของท่านเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เขาก็จะไม่ใช้เงินของท่านอย่างสิ้นเปลืองอีก แต่เขาพูดว่า ข้าพเจ้ามีเงินเยอะ ข้าพเจ้าจะให้ลูกข้าพเจ้าใช้ เขาไม่กลัวว่าลูกจะใช้เงินของเขาหมด เรามักจะคิดว่าพระเจ้ามีแค่100เหรียญ แต่ข้าพเจ้าต้องใช้100เหรียญ เรามักจะกลัวว่าใช้จนหมดแล้วก็ไม่มีให้ใช้อีก แต่ว่าบิดามีเงินเยอะ ท่านจงอย่าจำกัดพระเจ้า ท่านควรจะทราบว่าความรอดเป็นการบ่งชี้ถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์ของพระเจ้า และชี้แจงว่าสิ่งที่พระองค์ทรงมีนั้นก็เพื่อให้เราใช้แล้วใช้อีก อาจมีบางคนคิดว่าข้าพเจ้ามีความบาปอย่างหนึ่งที่ชนะไม่ได้จนไม่มีวิธีการอื่นอีกแล้ว แต่ข้าพเจ้าขอถามท่านว่า ท่านสามารถพูดได้ไหมว่า พระเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรต่อความบาปของท่าน หลายครั้งที่เราในฐานะที่เป็นคริสเตียนแล้วทำตัวไม่ดี มักจะอ่อนแอ ทำบาป แม้กระทั่งมโนธรรมของท่านก็บอกว่าท่านหมดหวังแล้ว แต่มโนธรรมได้พูดออกซึ่งสภาพการของท่านเองเป็นอย่างไร ส่วนพระโลหิตได้กล่าวถึงพระเจ้าทรงกระทำต่อท่านอย่างไร มโนธรรมของเราถูกประพรมด้วยเลือดแล้ว สิ่งที่เรามีนั้นไม่เพียงเป็นมโนธรรม และก็ไม่เพียงเป็นเลือดที่อยู่ในอ่าง แต่เป็นมโนธรรมที่ได้รับการประพรมด้วยเลือดแล้ว ไม่ใช่นำเอาเลือดไปแยกออกจากมโนธรรม และก็ไม่ใช่นำเอามโนธรรมไปแยกออกจากเลือด แต่เป็นมโนธรรมที่ได้รับการประพรมด้วยเลือด ซึ่งขาวกว่าหิมะ และไม่อาจขาวกว่านี้อีกได้ พระเจ้าทรงมีเสื้อคลุมให้ท่านสวม โดยไม่กลัวว่าท่านจะเอาไปขาย พระองค์ทรงมีแหวนให้ท่านสวม โดยไม่กลัวว่าท่านจะนำไปจำนำ และพระองค์ทรงมีรองเท้าให้ท่านสวม โดยไม่กลัวว่าท่านจะใส่จนขาด ลูกของพระเจ้าล้วนต้องประดับตัวอย่างดีเช่นนี้ และล้วนต้องมีความงดงามเช่นนี้ สำหรับคนคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของพระเจ้า พระเจ้าทรงมีให้เขาใช้ ลูกาบทที่ 15 ข้อ 23 จงเอาลูกโคอ้วนพีนั้นมาฆ่าเลี้ยงกัน เพื่อเราจะได้กินดื่มและยินดีด้วยกัน เสื้อคลุม แหวน และรองเท้าในข้อที่แล้ว มีไว้สำหรับบุตรรับสุขคนเดียว เพราะว่าเสื้อคลุมตัวหนึ่งสามารถสวมใส่บนตัวของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น แหวนหนึ่งวงสามารถสวมบนนิ้วมือของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น และรองเท้าคู่หนึ่งสามารถสวมที่เท้าของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าลูกโคอ้วนพีตัวหนึ่งก็ไม่ใช่คนคนเดียวที่สามารถกินหมดได้ แต่เพื่อเราจะได้กินดื่มและยินดีด้วยกัน วันนี้ข้าพเจ้านำแนวคิดใหม่ประการหนึ่งมาให้ท่าน ซึ่งก็คือความยินดีของพระเจ้า ค่ำคืนที่ข้าพเจ้าได้รับความรอด ข้าพเจ้ายิ่งคิดก็ยิ่งยินดี ยิ่งยินดีก็ยิ่งร้องเพลง ถึงแม้จะไม่เป็นบทกลอนและไม่มีทำนองก็ไม่สนใจ นี่คือความยินดีสำหรับคนบาปที่ได้รับความรอด แต่พระคัมภีร์ข้อนี้ได้บอกเราว่า พระเจ้าทรงยินดี ซึ่งก็คือความยินดีที่พระเจ้าได้ทรงช่วยมนุษย์ เราทั้งหลายล้วนคิดว่าเมื่อคนบาปคนหนึ่งได้รับความรอด เราก็จะมีความยินดีมากเพียงใด และคนบาปคนนั้นจะมีความยินดีมากเพียงใด แต่เรากลับไม่ได้มองเห็นว่า เมื่อพระเจ้าได้ทรงช่วยคนบาปคนหนึ่งแล้ว ตัวพระองค์จะมีความยินดีมากเพียงใด ถ้าเรามองเห็นเรื่องนี้ เราก็เข้าใจพระทัยของพระเจ้าแล้ว ข้อ 29 กล่าวว่า แต่เขาตอบบิดาว่า ข้าพเจ้าปรนนิบัติท่านมาหลายปี และมิได้ขัดคำสั่งของท่านเลย แม้แต่ลูกแพะสักตัวหนึ่ง ท่านก็ไม่เคยให้ข้าพเจ้า เพื่อจะเลี้ยงกันเป็นที่ยินดีกับเพื่อนฝูงของข้าพเจ้า นี่เป็นถ้อยคำที่ลูกคนโตกล่าวกับบิดา ใจของลูกคนโตคิดว่าบิดาควรจะให้ข้าพเจ้ายินดี ส่วนลูกคนเล็กนั้นได้ผลาญทรัพย์จนหมดสิ้นไป แต่กลับทำให้บิดามีความยินดี ลูกคนโตได้กระทำตามหน้าที่ในบ้านของบิดา แต่เขาทำผิดตรงที่ว่า เขาขอเพียงให้บิดาทำให้เขายินดีเท่านั้น บิดาต้องการให้เขาเข้าไปร่วมความยินดีกับตน พระเจ้าของเราต้องการให้เราร่วมความยินดีกับพระองค์ เราต้องสัมผัสถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ลูกคนโตขอลูกแพะตัวหนึ่งเพื่อมีความยินดีของเขาเอง แต่วิธีการของพระเจ้านั้นไม่เคยให้สิ่งของอย่างหนึ่งแก่มนุษย์ แล้วให้มนุษย์ไปยินดีตามลำพัง แต่ต้องให้มนุษย์ร่วมยินดีด้วยกันกับพระเจ้า ข้าพเจ้าขอนำเอาสองเรื่องนี้มาเปรียบเทียบให้ท่านดู ประการที่หนึ่งคือจูบ อีกประการหนึ่งคืองานเลี้ยง บิดากอดคอจูบลูกโดยตลอด การจูบเช่นนี้เพื่อให้ใจของลูกได้รับความยินดีและความอิ่มหนำ ทันทีที่เขาได้รับการจูบจากบิดา เขาก็รู้ว่าบิดายอมให้อภัยเขา และไม่จดจำบาปของเขาอีกแล้ว เขาจึงได้รับอิสรภาพแห่งการอภัยบาป และได้รับมาซึ่งความอิ่มหนำ การที่ลูกนั้นนั่งโต๊ะในงานเลี้ยง ก็เพื่อให้ใจของบิดาได้รับความยินดีและความอิ่มหนำ เพราะว่าเขาได้ลูกของตนกลับคืนมา หลายคนไม่รู้ว่าเมื่อมนุษย์ได้รับความรอด พระเจ้าก็จะยินดี เขาคิดว่าพระเจ้าได้ช่วยเขา ก็เพราะว่าเขาได้ทูลขอในเชิงบีบคั้น แต่เขากลับไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงยินดีที่จะช่วยมนุษย์ ในการช่วยมนุษย์นั้น พระเจ้าทรงได้รับความยินดี ขณะที่เราได้ยินบิดาพูดว่า ความบาปของเจ้านั้นเราให้อภัยแล้ว เราก็มีสันติสุขและความยินดี ถ้าหากเราไม่ได้รับอิสรภาพแห่งการอภัยบาป เราก็จะน่าสงสารมาก วันนี้คนที่นั่งอยู่ที่นี่ล้วนได้ยินแล้วว่าความบาปของตัวเองนั้นได้รับการอภัยแล้ว และมีสันติสุขแล้ว จึงไม่ต้องไปถามผู้ใดหรือไปขอหลักฐานอื่นใดอีก ด้วยว่าพระเจ้าทรงตรัสคำหนึ่งก็พอแล้ว เมื่อพระองค์ตรัสว่าให้อภัยแล้ว ก็คือให้อภัยแล้ว แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือ เรามีความยินดีเพียงครึ่งหนึ่ง เรายังไม่ได้เข้าสู่ความยินดีของพระเจ้า และรับสู่ความยินดีของพระเจ้า จนให้พระเจ้ายินดีเพราะเรา ความยินดีที่เกิดขึ้นมาเพราะเหตุพระเจ้าจึงนับเป็นการนมัสการ มีคนพูดได้ดีมาก การนมัสการไม่เพียงเป็นการขอบพระคุณเท่านั้น แต่คือมองเห็นว่าพระเจ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ชื่นชมยินดี เรายึดเอาความยินดีของพระเจ้าเป็นความยินดีของเรา ในบทเพลงสรรเสริญมีข้อหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีที่สูงสุดของเขา ส่วนเราก็ควรมองพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีที่สูงสุดของเราเช่นกัน ลูกาบทที่ 15 ข้อ 24 เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วกลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก เขาทั้งหลายต่างก็มีความโสมนัสยินดี พระเจ้าตรัสว่าเราสมควรที่จะชื่นชมยินดี เพราะสาเหตุกี่ประการ มีสาเหตุสองประการ ประการแรก เพราะลูกคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีก ประการที่สอง เพราะลูกคนนี้หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก ฉะนั้นจึงสมควรที่จะชื่นชมยินดี การตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นมาเป็นการได้รับในส่วนตัวของลูก ส่วนการหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก เป็นการที่ฝ่ายบิดานั้นได้รับ เดิมทีก็เป็นลูกอยู่แล้ว แต่บัดนี้ถูกฟื้นฟูกลับมาอีก เดิมทีมนุษย์ถูกเนรมิตสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้า ต่อมาก็ตกต่ำแล้ว ประดุจตายแล้ว พระเยซูเสด็จมาช่วยมนุษย์ พระองค์ทรงให้มนุษย์เป็นขึ้นจากการตาย นี่คือการตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นมาอีก แต่วันนี้ข้าพเจ้าจะไม่เพ่งความสนใจพูดเรื่องนี้ ประเด็นที่ข้าพเจ้าเน้นนั้น คือการหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก คำอุปมา3เรื่องในลูกาบทที่15นั้นได้แก่ แกะหายไป เงินเหรียญหายไป และลูกหายไป ท่านเคยคิดหรือไม่ว่าในการหายไป3ครั้งนี้ ผู้ใดเป็นคนที่ประสบความเสียหาย เราล้วนนึกว่าแกะที่หลงหายไปตัวนั้นช่างน่าสงสารยิ่งนัก อาจจะพบกับความเปล่าเปลี่ยวที่ภูเขาและกองหินที่ขรุขระ หรืออาจจะเดินเข้าไปในทางที่มีพุ่มไม้หนาม เรากลับลืมผู้เลี้ยงของแกะที่หลงหายนั้น ผู้เสียหายนั้นคือผู้เลี้ยง คนเลี้ยงแกะนี้น่าสงสารมากเลย เราล้วนนึกว่าเหรียญหนึ่งเหรียญที่หายไปนั้น ไม่รู้ว่าตกไปที่ไหนแล้ว แต่กลับลืมแล้วว่าคนที่สูญเสียเงินหนึ่งเหรียญไปนั้นคือผู้หญิง คนที่ประสบความเสียหายนั้นคือผู้หญิง เมื่อพูดถึงอุปมาเรื่องสุดท้าย เราล้วนนึกว่าบุตรพเนจรทนทุกข์อย่างไร เร่ร่อนไร้ที่พักอย่างไร อดอยากจนกระทั่งฝักถั่วยังไม่มีให้กิน ดังนั้นเมื่อเราคำนึงถึงบุตรพเนจรคนนี้ได้กลับใจแล้ว และพระพรที่เขาได้รับนั้นช่างยิ่งใหญ่นัก ก็เพื่อให้เขาชื่นชมยินดี แต่ว่าคนที่สูญเสียลูกไปคือผู้ใด ไม่ใช่ลูก แต่คือบิดา คนที่ทนทุกข์คือบิดา บิดาได้ประสบความเสียหาย บิดาทุ่มเทชีวิตจิตใจไปอย่างเสียเปล่า และได้จ่ายค่าเล่าเรียนให้มากมายเปล่าๆ ดังนั้นบิดาจึงบอกว่า ลูกของเราคนนี้หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก เขาทั้งหลายต่างก็มีความโสมนัสยินดี เราเคยคิดหรือไม่ว่าถ้าเรามีการกลับใจสักครั้งหนึ่ง มีการนอบน้อมสักครั้งหนึ่ง เราก็จะทำให้พระทัยของพระเจ้าโสมนัสยินดี จุดสูงสุดของกิตติคุณไม่ใช่ให้เราเห็นว่าคนบาปได้รับอะไร แต่เป็นการแสดงให้เราเห็นถึงพระเจ้าได้รับอะไร ท่านดูทรัพย์สินนั้นท่านผลาญจนหมดสิ้นแล้ว แต่คนที่ประสบความเสียหายคือพระเจ้า เราควรนำตัวของเรากลับคืนสู่พระองค์อย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เรามอบไว้ให้พระเจ้ามีมากเท่าไหร่ ท่านอย่าคิดว่าเย็นชาหน่อยไม่เป็นไร ท่านต้องรู้ว่าเพราะเหตุความเย็นชานิดหน่อยของท่าน พระเจ้าก็ประสบความเสียหาย ท่านอย่าคิดว่าท่านรักโลกหน่อยและผสมกลมกลืนกับโลกหน่อยก็ไม่เป็นไร ท่านต้องรู้ว่านี่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอย่างใหญ่ยิ่งแค่ไหน นี่เป็นเรื่องที่จะทำให้พระเจ้าประสบความเสียหาย ทุกครั้งที่ท่านมาถึงเบื้องพระพักตร์และมอบถวายตัวเองแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าท่านยอมวางตัวเองลงอีกครั้งหนึ่ง และให้พระเจ้าได้รับบางสิ่ง ท่านก็จะทำให้พระทัยของพระเจ้ามีความยินดีแล้ว ผลได้และผลเสียส่วนตัวเล็กน้อยของข้าพเจ้าไม่นับเป็นอะไร สิ่งที่นับค่าได้คือการที่พระเจ้าควรจะได้รับ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้านึกว่า การที่ข้าพเจ้าเลือกสรรหนทางสายหนึ่ง หรือนอบน้อมพระเจ้าสักหน่อย ก็สามารถทำให้พระทัยของพระเจ้ายินดี ทำให้พระเจ้ามีการได้รับ นี่ช่างเป็นเรื่องที่ดีนัก พระเจ้าสามารถเนรมิตสร้างจักรวาล พระองค์สามารถเพิ่มสิ่งของให้แก่มนุษย์ แต่อาจเป็นได้ว่าพระเจ้าต้องสูญเสียไปซึ่งใจของคนคนหนึ่ง พระเจ้าไม่สามารถฝืนใจของมนุษย์ได้ ข้าพเจ้าจินตนาการว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทำได้ทุกอย่างและมีทุกสิ่ง ทั้งยังทรงเป็นพระผู้สร้าง กลับต้องการได้รับบางสิ่งจากข้าพเจ้าผู้เล็กน้อย เหมือนแมลงและผงคลีดิน นี่ช่างเป็นความยินดีอย่างยิ่ง พระองค์ตรัสว่าสมควรที่เราทั้งหลายจะชื่นชมยินดี การที่บุตรพเนจรเช่นนี้ได้กลับใจ ก็สามารถทำให้พระเจ้ายินดี พระเจ้าผู้ครอบคลุมจักรวาลจะมีความยินดีเพียงเนื่องจากความนอบน้อมนิดหน่อยของท่าน การมอบถวายไม่ใช่มีไว้เพื่อฝืนใจท่าน ทำให้ท่านลำบากใจ แต่เพื่อท่านจะเข้าสู่ความยินดีของพระเจ้า และให้พระเจ้ายินดีเพราะท่าน นี่จะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เพียงใด หวังว่าวันนี้เราล้วนเข้าสู่ความยินดีของพระเจ้า และให้พระเจ้ามีความยินดีสักหน่อยด้วย จบบทที่2 เก็บตกในอุปมาของบุตรพเนจร จากหนังสือ 12 ตะกร้าเล่มที่ 11 โดยวอท์ชแมน นี
หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ 02 746 5191